เย็นเย็น
ให้โชเฟอร์ แม่ตรง น้ำพอละเอาแค่นั้น
เอออันนี้ไงเหมือนกันเลยไม่นัดไม่นัดกันก่อนอ่ะ
เอางั้นเอาคืนจะได้ไปแบ่งกันกิน เอาคืน พี่นันลองกล้องใหม่
ไปถามภาษาบางทีก็อย่างนี้แหละ
เอาอีกแล้ว ใครไม่สามัคคี สามัคคีจะตาย สามัคคีคือพลัง
ถ่ายรูปได้ตังค์ไหมคุณนะ
เนี่ย
อดถ่ายอะดิ
พี่การเมื่อวานเสาสวยมากเอ้ยตึกสวยมาก
อดถ่ายอะดิ
พี่การเมื่อวานไปดูตึก
ไหนนะ
ค่ะ ไม่ขอ อะไร ขอคืนก็ได้นะทำไม่กินอ่ะ
ที่พอร้องเสร็จแล้วไปเลยไงคิวบอกอย่างนั้น
บาย
บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัย
เหมือนมีไม้อะไรคนละอันสองอันแบบ
กลับบ้านปลอดภัยออกไปไปทำงานปลอดภัย
ขายของกันอ่ะ ได้ครับเจอกัน
คืนนี้
กรี๊ดกรี๊ด
มองทำไมเนาะ